คอมเมนต์ต่อมาครับอาเซียนนี่คือด่ายับจริงๆนะผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า สู้ไทยไม่ได้เล่นหมาไม่แดกแล้วก็ยังทำสันดานคนป่าใช้แต่กำลังอีก <laughs> คอมเมนต์บอกว่าเหลือจะเชื่ออินโดนีเซียเอาชนะอาร์เจนตินาได้แต่พอมาเจอกับไทยเล่นหมาไม่แหลก <laughs> อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าเด็กอินโดนีเซียกลัวอะไรเด็กไทยนักหนาที่เจอกับอาร์เจนตินาวิ่งเอาชนเอาแต่พอเจอกับเด็กไทยไปไม่เป็นเลยนะครับ หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าอันนี้จะน่าจะเป็นคอมเมนต์ของเวียดนามนะโลกสงบสักทีโมอยู่ตั้งนานคิดว่าจะแน่ก็แพ้ประเทศไทยอยู่ดี <laughs> เอาเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นผลการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์คนดูในย่านอาเซียนแบบสุดๆเลยทีเดียวครับสำหรับฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษโซเอิร์ธออนอัสนัดที่ 2 ครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยส่งทีม U20 ไปแข่งขันนะแล้วก็นัดแรกเนี่ยเป็นฝ่ายประเดิมแพ้เจ้าถิ่นเกาหลีไปก่อน 4-1 นัดที่ 2 ครับเป็นการโคจรมาเจอกันของ 2 ทีมใหญ่ในย่านอาเซียนครับไทยปะทะกับอินโดนีเซีย U20 นะ บอกก่อนเลยว่าก่อนเกมนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยอินโดนีเซียนี่ค่อนข้างฮึกเหิมมากนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเอาชนะทีมเยาวชนของอาร์เจนตินานะครับ เรียกว่ากลายเป็นประเด็นสะเทือนสะท้านแบบสุดๆเลยโลกไม่สงบอยู่หลายวันพอสมควรนะครับเฉือนชนะ2-1 พร้อมข้อครหาจากฝั่งอาร์เจนว่าโดนผู้เล่นอินโดนีเซียเนี่ยเล่นนอกเกมใส่เยอะถูกเอาเปรียบหลายทางอะไรทำนองเนี้ยตอนแรกผมก็เฉยๆไม่ค่อยได้เชื่อสักเท่าไหร่นะครับแล้วพอได้มาติดตามเกมนัดนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเซอร์ไพรส์ความรู้สึกผมพอสมควรเนาะเพราะว่าทีม U20 ปีทีมชาติไทย ในโปรเจกต์ของการดูแลจากสโมสรบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีโค้ชชาวบราซิลอย่างเอเมอร์สันเปเรราเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจบการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนแล้วทำได้แค่รองแชมป์นะครับเกมนัดนี้เนี่ยเอเมอร์สันเปเรราวางธนกิจโชติเมืองปักธนวุฒิโพชัยและก็เคแลนธนดลไลอันจัดเต็มเลยนะนี่คือตัวจัดเต็มเลยนะครับแข่งเวลา 14 นาฬิกานะครับแล้วก็เหลือจะเชื่อครับจังหวะขึ้นนำประตูแรกของทีมชาติไทยต้องยอมรับเลยว่า ชื่นชมในเซนส์ของนักฟุตบอลไทยนะเพราะว่าธนวุฒิเนี่ยไปดักบอลในกรอบเขตโทษนะครับคือผู้เล่นอินโดนีเซียก็โฉงฉางอะเตะเคลียร์ไม่ชัดเจน ธนวุฒิเนี่ยกระดก ข้ามไปให้ เคแลนธนโดไลอันครับยิงเปี้ยงลอดหว่างขาผู้รักษาประตูอินโดนีเซียเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกได้ทันทีว่าโหวันนี้ทีมชาติไทยของเราเอาจริงครับแล้วดูตลอดทั้งเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอินโดนีเซียเองเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับดูการเล่นไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่จริงๆเขาส่งตัวชุดใหญ่ลงหมดเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าไทยเราเนี่ย มีจังหวะที่น่าสนใจหลายครั้งอินโดเองก็มีจังหวะที่น่าสนใจแต่อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไทยเราเหมือนได้ล้างแค้นอะ ทำได้ดีกว่าทุกอย่างนะครับแม้ว่าช่วงท้ายเนี่ยจะมีความเดือดจะมีมวยหน่อยนะครับแต่เราก็มาได้ประตูที่2นะครับเป็นการยิงปิดปากคนป่าไปเลยครับเพราะว่าทางด้านของรัฐภูมิครับ ใช้สปีด เร่งหนีแนวรับอินโดนีเซียแล้วก็ยิงเข้าประตูไป ทำให้จบการแข่งขันในเกมนัดนี้ครับทีมชาติไทย U20 ปีล้างแค้นอินโดนีเซียจากการเจอกันครั้งล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้สำเร็จด้วยสกอร์2-0ครับคุณผู้ชมชัยชนะนัดดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลสำคัญเลยครับให้ทีมฟุตบอลไทยของเราเนี่ยน่าสนใจตรงที่มันมีลุ้นคุณผู้ชมมันมีลุ้นจบตำแหน่งแชมป์แต่ผมบอกว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องตำแหน่งแชมป์เอาเนี้ยตอนนี้แฟนบอลไทยสะใจสุดๆครับตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยไทยเราขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ของตารางครับลงแข่ง2นัดมี3แต้มนะครับยิง ได้3เสีย4ประตูลบอยู่1ลูกนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นเกมระหว่างเกาหลีใต้กับอาร์เจนตินารายการนี้เขาแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับแล้วก็ใครได้คะแนนเยอะสุดก็จะเป็นแชมป์ในรายการนี้ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับแล้วผมเองเนี่ยเหมือนเดิมนะครับก็ต้องไปด่วนคอมเมนต์นะครับไปหาคอมเมนต์ของ ชาวอาเซียนโดยเฉพาะอินโดนีเซียคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเอาคอมเมนต์แรกกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าเหลือจะเชื่ออินโดนีเซียเอาชนะอาร์เจนตินาได้แต่พอมาเจอกับไทยเล่นหมาไม่แหลก <laughs> อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า เด็กอินโดนีเซียกลัวอะไรเด็กไทยนักหนาที่เจอกับอาร์เจนตินาวิ่งเอาชนเอาแต่พอเจอกับเด็กไทยไปไม่เป็นเลยนะครับ หรืออีกคอมเมนต์บอกว่าอันนี้จะน่าจะเป็นคอมเมนต์ของเวียดนามนะโลกสงบสักทีโมอยู่ตั้งนานคิดว่าจะแน่ก็แพ้ประเทศไทยอยู่ดี <laughs> นี่คือโจทย์ใหญ่มากนะอีกคอมเมนต์หนึ่งครับของฝั่งอินโดนีเซียบอกว่ารู้อย่างนี้ยอมแพ้อาร์เจนดีกว่ามาชนะไทยดีกว่าเพราะรู้สึกมีความเจ็บปวดมากกว่าเยอะ คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเกมที่ผมเองผมพูดนะว่าอินโดเล่นแปลกๆไปนะครับนะแล้วก็อีกคอมเมนต์นะครับบอกว่าแพ้ไทยเป็นเรื่องปกติชนะอาร์เจนน่ะเรื่องไม่ธรรมดากระตือรือร้นมาก <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ของทางฝั่งเขมรก็มีนะบอกอินโดนีเซียสู้ใหม่นะพวกเราเป็นกำลังใจให้ <laughs> ตอนนี้เดือดเดือดมากครับนะแล้วก็ยังมีอีกคอมเมนต์ของเวียดนามบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยเกมแรกกับฟลุกไปโกงเข้ามา <laughs> โคตรเดือดเดือดจริงๆครับเดือดจริงๆแล้วก็อีกคอมเมนต์นะครับอันนี้เราจะฝั่งไทยนะบอกคนป่าเงียบเลยหายเข้าป่าไปแล้วนะอีกคอมเมนต์ที่ผมชอบมากเลยแชมป์จักรวาล0ไทยแลนด์2นะครับนะอีกคอมเมนต์บอกโลกสงบมากเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับอาเซียนนี่คือด่ายับจริงๆนะผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า สู้ไทยไม่ได้เล่นหมาไม่แดกแล้วก็ยังทำสันดานคนป่าใช้แต่กำลังอีก <laughs> ประเด็นสำคัญเนี่ยมันยังมีจังหวะช่วงท้ายเกมนะครับที่เรียกได้ว่า มาตรฐานของอินโดนีเซียยังเหมือนเดิมนะครับศอกใส่นักเตะไทยคือ เล่นแบบ ผมเนี่ยแบบ คืออินโดเนี่ยมันน่าจะติดเป็นสันดานไปแล้วนะเวลาเล่นฟุตบอลอ่ะคือชอบติดดาบติดอะไรใส่คู่แข่งอะไรเงี้ยคือมันก็เลยกลายเป็นโลโก้ที่แบบเวลาชนะคนอื่นเขาก็ด่าไงอย่างอาเจนเขาก็แบบไม่พอใจอ่ะคือเจอแบบเนี้ยและเกมนี้นะครับนักเตะไทยเราผมยอมรับนะว่า ต้องขอบคุณเรื่องของสภาพจิตใจด้วยคือใจเย็นอ่ะคือเราเคยมีภาพจากการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมาไงแล้วตอนนี้ทุกทีมที่เจออินโดนีเซียเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับก็มีคอมเมนต์มาเยอะมากกับพฤติกรรมการเล่นฟุตบอลของอินโดนีเซียที่ยังเหมือนเดิมนะครับยังคงป่าเถื่อนเหมือนเดิมนะครับยังเล่นบอลดิบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ด่ากันยับเหมือนเดิมน่ะเพราะว่า คือยังไงอ่ะคือฟุตบอลนะผมเข้าใจได้คืออินโดนีเซียเขาอาจจะได้สไตล์แบบอเมริกาใต้ไงสู้แบบกระแทกกระทั้นแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ก็ถูกพูดถึงก็คือความคลาสสิกของไทยนะครับแฟนอินโดหลายคอมเมนต์ก็ออกมาชื่นชมนะว่าไทยอ่ะเป็นฟุตบอลที่ไม่ได้เล่นโฉงฉางไม่ได้เล่นรุนแรงไม่ได้เล่น overpower แต่ว่าจังหวะการทำเกมที่เอาชนะอินโดในเกมนี้เนี่ยถือว่าทำได้อย่างลงตัวแล้วก็เรียบง่ายมากๆเลยนะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าผมไม่รังเกียจที่จะแพ้ไทยสิ่งสำคัญที่สุดคือ พวกเขาเนี่ยนะครับเอาชนะอาร์เจนอันดับหนึ่งของโลกได้นี่ก็โม้จริงๆนะฮะอีกคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นแค่การทดลองเกมเท่านั้นจะไปเอาอะไรนักหนานะครับมันก็เลยมีคอมเมนต์เข้ามาตอบว่าแหมที่เจอกับอาร์เจนตินาเขาก็ทดลองกับมึงเหมือนกัน เดือดจริงๆเดือดจริงๆครับแล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่านับเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของไทยเลย อินโดนีเซียจะได้เงียบปากสักบ้าง <laughs> นี่น่าจะเป็นเวียดนามนี่น่าจะเป็นคอมเมนต์เวียดนามนะครับนะก็เรียกว่า คอมเมนต์ เดือดจัดมากๆเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมาสรุปภาพดังนี้นะ คือคอมเมนต์ก็ส่วนหนึ่งนะครับบอลไทยเราก็ส่วนหนึ่งแต่ผมเห็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทีมชุดนี้พัฒนาขึ้นจากการแข่งขันอาเซียนคัพที่ผ่านมา คือรูปแบบการเข้าทำที่เฉียบขาดขึ้นอันนี้คือข้อสังเกตคือการทำประตูของทีมชาติไทยชุดนี้ทั้งเกมเจอกับเกาหลีที่แพ้มาหรือแม้กระทั่งเกมเจอกับอินโดนีเซียล่าสุดเนี่ยดูแล้วเรื่องของการเข้าทำนะครับเฉียบขาดขึ้นแล้วก็เล่นบอลค่อนข้างชัวร์ขึ้นก็ยกระดับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้เยอะนะครับอย่างที่บอกว่าอย่าไปเครียดกับผลการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เยอะนี้เยอะครับให้ดูพัฒนาการดีกว่าเพราะก่อนหน้านี้ทีมชุดนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะผมเองผมยังบ่นเลยดูแล้วจะหลับแต่ตอนเนี้ยพอเล่นแบบเรียบง่ายนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยยิงได้ทุกเกมแบบเนี้ยโอเคผมยกนิ้วเลยโดยเฉพาะประตูแรกผมชอบสุดๆเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่รวดเร็วมากผู้เล่นอินโดนีเซียพลาดเรา transition เร็วนะครับซึ่งเป็นแบบซึ่งนี่แหละฟุตบอลยุคใหม่ต้องเล่นแบบนี้คือไม่ต้องตั้งรับไม่ต้องแบบตั้งทรงรออะไรมากมายพอคู่ต่อสู้แพ้ยกแล้วทำประตูเลยซึ่งประตูแรกเป็นประตูที่ผมตาตึงใจและผมชอบมากแล้วก็รู้สึกประทับใจที่เด็กๆชุดนี้เนี่ยกลับมาสร้างสีสันนะครับแก้แค้นให้สำเร็จแล้วก็เป็นเกมที่สะใจนะครับผมมากเลยทีเดียวนะสำหรับชัยชนะของไทยในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามแต่ก็เหมือนเป็นการเตรียมตัวลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะมาถึงครับคุณผู้ชมที่ดูเกมนั้นนี้อยู่พูดถึงนะครับหรืออยากบอกอะไรนะครับนักกีฬาทีมชาติไทยU20 ปีชุดนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับหรือกด1กันเข้ามารัวๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของด่วนคอมเมนต์ประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นั่นเองนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ